พอใช่ไหมพอใช่ไหมถึงเราใช่ไหม
เอ๊ะใครอยู่ที่บ้านพักอ่ะพี่ก็แจกพี่ก็แจก พี่คน
ไปไปดิไปกินก๋วยเตี๋ยว
ตาม
นี่แล้วตอนแถวนี้
เหลือพี่ทูนคนหนึ่งที่อยู่บ้านพัก
ไปที่นี่ นะ
ไม่ไม่ที่
ใช่ไหม
ต้องไปแตะเลยมาแล้ว คนที่ยังไม่ได้ที่ ขอให้
ไปรอรับเหล็ก
มาไหมใต้รองท้ายตรงนี้เลยเนี่ยใบที่หนูได้อะใช่ พี่ได้กี่ใบแล้วพี่ยังไม่ได้เสียเลยนะ ตังที่ได้จากเนี้ย
ระวังรถนะ
มาพี่ ครับเรียบร้อยแล้วพี่
ไอ้นี่เหรอ